โอนเงินใน True Money Wallet เข้าธนาคารแบบไม่เสียค่าภาษี สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาสอนทุกท่าน โอนเงินจาก True Money Wallet ของเราไปที่ธนาคารนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย การโอนเงินใน True Money Wallet เวลาที่เราจะโอนเข้าธนาคาร เราจำเป็นจะต้องเสียภาษี 20 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูวิธีการที่จะโอนเงินเข้าธนาคารแบบไม่เสียภาษีค่ะ อันดับแรกเข้าไปที่ True Money Wallet อันนี้ขออนุญาตสักครู่นะคะ ใส่รหัสผ่านของเราแป๊บ หลังจากที่เราเข้ามานะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะกดไปที่คำว่าโอนเงินเนาะ อันนี้เนี่ยเรากดไปที่คำว่าสแกนค่ะ กดไปที่คำว่าสแกน จากนั้นกดแตะไปที่สัญลักษณ์รูปภาพ กดแตะไปที่สัญลักษณ์รูปภาพ จากนั้นนะคะหา QR code ของเรานะที่ QR code ของธนาคารนะคะ อย่างของน้ำมีแล้วเนาะ เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ทีนี้เราก็แตะเข้าไปที่รูปภาพเลย รูปภาพ QR code นะ ทีนี้ค่ะเขาจะให้เราเนี่ยใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอน หลังจากนั้นให้เรากดชำระเงิน จากนั้นนะคะก็ตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อยนะ ชื่อผู้รับ ยอดรวมและก็ดูที่ค่าธรรมเนียมค่ะท่านผู้ชม อันนี้ค่าธรรมเนียม0 บาทนะคะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ โอเค จากนั้นกดยืนยันการโอนเงิน นี่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเช็คได้เลยในธนาคารเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ